ถึกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยตั้งกล่องท้ายอยู่หันมาถืออยู่นี่ครับนี่ ถือแล้วพี่น้องตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม นี่ เป็นไง โอ้ยยางเพิ่งใส่เหยื่อเสร็จยางกลับมาเลยครับนี่ ถือเลยครับผม ติดเร็วคักสูตรนี่ เพิ่งใส่ไปว่าหัน ถือก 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 สูตรนี้เดี๋ยว พี่น้องเอาหัวปัก อู้ถือตัวไง โอ้ยบักไงเลยพี่น้องครับ รุ่นใหญ่กับนี้ครับนี่มึง นี่ครับผม โอ้ยรุ่นใหญ่ สวัสดีครับผมพี่น้องครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปใส่เบ็ดกบครับผม อดใจว่าได้ละไม้นี่ กบหลายครับพี่น้อง นี่เหยื่อพูดนะเห็นปะ พูดนะครับพูดนะเห็นปะเต้นลง <laughs> โอ้ไปไม้เอื้อนบ่คือครับ ต้องไม้นี่แหละพี่น้อง ผมมาถ่ายคลิปเรื่อยอยู่เด้ คลิปใส่อัน คลิปตั้งกล้องถ่ายเขาใส่ทีละหลัง พี่น้องคือสิได้เมืองอยู่ วันนี้ก็สิมาใส่ยามเว้นอีก มาใส่เป็นฉีเดียนหน่อยครับผม ใส่เบ็ดกบนี่ใส่หลายบ่ได้เด้พี่น้องยามเว้นนี่ มันเปียงครับ เปียงเหยื่อมึงมันเต้นลง เต้นลงคักเต้นลงเนี่ย เพิ่นมาดำน้าเสริมตัวนี้ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปแล้ว อยากรู้ว่ากบตัวใหญ่ปานใด หากินก็ยังเขาเป็นเล็กน้อยแหละพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ ยามเว้น อ้อมให้นี่คือเก่าแหละครับผม อาจจะใส่หอด มือแรงก็ได้ ก็ถือเรื่องเงี้ยเนี่ยแหละ ว่าใส่เอามันดูหรอไม้นี่หนึ่งมีห้อยตีนกบด้วยพี่น้อง เต็มอยู่ ห้อยมันนั่ง ห้อยเจ้าของหน้าเพิ่นมาลกหญ้าตัวนี้ ว่าแต่เฮาจะเฮ็ดเข่าเพิ่น นี่สิบ่ว่าดอก สิเฮ็ดให้มันถือเข่าเพิ่น พี่น้อง ไปติดตามกันเบิ่งครับ หมายเก่าเฮาเนี่ยล่ะ ใส่จ่อๆเลยกบหลาย ปุ่นนั่งเต็มอยู่ปุ่น อ้อมให้นี่แหละพี่น้อง10 กว่าหลัง 10 20 หลังเลยอยู่ เยื่อใหญ่น้ำ จากหลังหนึ่ง ยางไรตัวบาดนี้ ใส่ฟังผุนทีฟังนี่ห่างๆก็ฟังนั่นมันหลายครับ เด็ดเฮา ยางไรเมืองทำไมที่ถือว่า กำลังสิมากิน กบหลายให้นี่ ติดเหรอพี่น้อง อุ้ยหลุดซ้ำ หลังนี้หลุด กินแล้ว เขากินเบ็ดแล้ว เขากินเบ็ด ว่าติด เนี่ยสักปลาเขาไป คนน่ะ โอ้ ขาบเงี้ยอยู่หุ่น ถือกินเร็วครับ หลังนี้เงี้ยหมดแล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวติดตั้งกองท้ายมึง ถึกแล้วพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ยตั้งกล่องท้ายอยู่หันมาถืออยู่นี่ครับนี่ ใส่เหยื่อเก่านี่แหละ ใครบ่เปียง นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ ไล่ยามมานี่ โอ้ยเหยื่อหมด กินเหยื่อจนหมด พี่น้อง กบน้อย โอ้ยเหยื่อหมด กินเร็วขนาด เหยื่อหมดเต็มเลย ถึงแล้วพี่น้องตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม นี่ เป็นไง โอ้ยยางเพิ่งใส่เหยื่อเสร็จยางกลับมาเลยครับนี่ ถือเลยครับผม พี่น้อง นี่ ใส่สวยเลยแต้มที่สองครับผม แป๊บเดียว เหยื่อ นี่ท่านได้ขาดเลยโอ้ขาดซ้ำ ได้ต่ำๆ กบเริ่มตัวใหญ่เหรอ กบเริ่ม กินต้นหนาต้นตาหมดเลย โอ้ติดว่าติด กินต้นหนาต้นตาเลยครับ ดูย่าน ไปกินกัน ไป เราค่อยมาไปแก้ม กำลังกิน โอ้โหตัวนี้หน่อยก็ติดพี่น้อง นั่นครับผม กบตัวหน่อย ว่าถ้าติดเอาหมด สามแต้ม กำลังลองใส่แบบใหม่ครับ นี่พี่น้อง ใส่แบบหอยมันหูแล้ว มันบ่ไปถือ ใส่แบบเอาหัวปักลงมึง ลองมึงซื้อดอกพี่น้อง ว่าเปลี่ยนมาเหมือนเราเพิ่น ใส่แบบเอาหัวปักลงสิ คล้ายๆเบ็ดล้าน ว่าเอาเบ็ดนี่เฮ็ดเลย ลองสูตรใหม่มัน บ่ไปถือไหม แบบหอยไหม ถือบ่ค่อยดีคือจั่งตอนแรกครับ เลยเปลี่ยนเฮ็ดถูหลังเลย พี่น้อง ลองสูตรใหม่มึงครับ อู้ ติดเลยพี่น้องครับ สูตรนี้ติดเลยครับ แป๊บเดียวติดเลย มึงครับผม ติดเร็วครับสูตรนี้ เพิ่งใส่ไปว่าหั่น <laughs> สูตรปักหัว ติดอย่างเร็วครับผม พี่น้อง จังบ่ เนี่ย ติดอีกว่าหลังนี่ บ่ทันติด เนี่ย ติดอีกแล้วครับ ติดอีกแล้วพี่น้อง อู้ หลุด อู้ หลุด เดี๋ยวใส่ไว้นี่ละ เยียงอยู่ เออ ตัวนี้แจ่ม ถืกเลยเหรอวะเนี่ย ถืก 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 สูตรนี้แจ๋ว พี่น้องเอาหัวปัก มันหูแล้ว หูแล้วต้องใส่สูตรนี้ นี่ครับผม พูดนะ หลายตัวเลยพี่น้อง กินอย่างเดียวเลย พูดนะ เจอสูตรนี้เป็นไหน ยางยามเลย ใส่แล้ว ถือย่างเดียว โอ้ เดือดหมดหลังหนึ่งตัวนี้ ไป ไปพี่น้อง ได้เวลายามแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้วครับผม เห็นบ่นี่ นี่ครับ พี่น้อง อู้ ถืกดีแท้ใส่สูตรนี่ เบิ่ง เหยื่อกับบ่เปียง ได้สูตรใหม่แล้วบาดนี่ โอ้เพื่อนพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่เลยโอ้หลุด โอ้เสียดายได้หลุดครับ หลุด ตัวว่าหันหลุด ตัวนี้เงี้ยเหมือน ตัวนั้นเถือก โอ้ยห้อยหลุดตัวนี้ ห้อยหลุดครับผม นี่ ตัวนี้ถือครับผม โอ้พี่น้องมึง ถือดีแท้ ใส่สูตรนี่ถือดีแท้ เหยื่อเก่าเลย คนจะขวางหน้าพี่น้อง ขวาเพิ่นแล้วล่ะนี่ครับถืออีกแล้ว เป็นไงครับผมเลี้ยงหลังวะ สูตรไม่เฮา สูตรไม่อะ จัง นี่ครับนี่ครับ นี่พี่น้อง <laughs> สูตรนี้ถือดีแท้ โอ้ หลายตัวละ ไปหาเหยื่อมาอีก เหยื่อใหญ่มันบ่ค่อยถือก ใส่สูตรนี้ครับ ใส่เหยื่อน้อย ค่อยถือกดีครับพี่น้อง อันนี้ถือว่าถืออีกแล้วครับผม3 ตัวเลี้ยงครับโอ้ย เบิ่งครับผม นี่ครับ ที่เด็ดเลย เหยื่อเก่า เหยื่อหายาก <laughs> ถือว่าหลังนี่ นี่บ่ท่านถือพี่น้อง หลังมูนี่ดิ เหยื่อหมด เดี๋ยวใส่เหยื่อกันครับใส่เหยื่อไปก่อน อีกแล้ว ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยถือดีแท้สูตรนี่ นี่ครับผม ต้องสูตรนี้ ใส่เหยื่อไหม เบ็ดสอดออกมาหลายๆ เอาหัวปักลงครับ ถืกดีกว่าห้อย ห้อยถืกบ่ดี มันฮู้แล้ว เป็น 10 ล่ะพี่น้อง หลังนี้บ่ถืก หลังนี้ก็บ่ถืก ถืกบ่ บ่ทันกิน ทางนี้กบบ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวมายามอีกรอบหนึ่ง เอาหัวปักลงแบบนี้ครับ จั่งกบถืกอีกแท้พี่น้อง ยามไปมันหันมา โอ้ มันนั่งเฝ้าซื่อๆ นี่ หลังนี่ มันนั่งเฝ้าซื่อครับ ตัวใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับ ค่อยมาเบิ่งอีก มาพี่น้องครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้ว สูตรใหม่ โอ้ กบเต้นเต็มอยู่ เหยื่อมันแห้ง ใส่ถิ่มไว้นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอบแลงเฮาสิมาเอาเบ็ดมาใส่เพิ่มหลายๆ เลย มื้อนี้ก็สิใส่ไว้นี่แหละครับ อู้ ถืกตัวใหญ่ โอ้ย บักใหญ่เลยพี่น้องครับ รุ่นใหญ่ก็มีครับ นี่เบิ่ง นี่ครับผม โอ้โห รุ่นใหญ่ ถืกสูตรนี่ครับ เบ็ดหลักพี่น้อง ตัวใหญ่ครับผม บักเอฟเลย โอ้ เรียบร้อยเลย เจอสูตรนี่ เจอสูตรเบ็ดหลัก บักใหญ่เลยพี่น้อง บ่น้อยเด้นี่ นี่นะ ตัวใหญ่เลยครับ หลังมื้อนั้นบ่ถืก โอ้โห รุ่นใหญ่เลยครับ บ่คิดว่าสิมีรุ่นนี้เลยพี่น้อง เบิ่งได้แหวง กบหัวปีบ่ครับเนี่ย กบเก่า แต่ว่าหัวมันเขียวๆ อยู่ ขออนุญาตหักขาไว้ข้างหนึ่ง เพราะว่าบ่ได้เอาถุงมาใส่ เดี๋ยวได้หลายตัวเลยนี่ โอ้ ปิดท้ายด้วยบักใหญ่เลยครับ คลิปนี้ จะใส่ไปอีกก่อน เหยื่อหน่อยตัวนี้กินเหยื่อหน่อย เดี๋ยวคลิป ต่อไปใส่ยามมื้อแลงเลย ใส่ไว้หอดยามแลงมายามยามคืนน้ำ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อไว้ก่อน ใส่เบ็ด ถึงแล้วพี่น้อง มึง ตัวนี้น้อยครับผมสูตรเบ็ดลักอันไหน นี่ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่ว่าหลายโตแล้ว ใส่ไว้ เดี๋ยวจะไปหาเหยื่อก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาใส่อีกครับ มายามหมูนี่น้ำ จะเป็นคลิปต่อไปผมพี่น้อง หมดขึ้น สูตรนี้หมดขึ้นเด้อบัดใด มันไม่ถืออีกแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายเลย นั่น นี่ครับผม เห็นครับ ตัวบ่ใหญ่ เป็นไง สูตรเบ็ดกับหัวเฮา เจ๋ว พูดหน่อยมันน้อยๆเลยพี่น้อง10 กว่าอยู่10 กว่าโตอยู่หมานอยู่ เดี๋ยวไปหาเหยื่อมาใส่ พยายามคืนครับบ้านนะ ใส่สูตรนี่แหละ สิพามายามหมูนี่น้ำ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงแลงครับ ไปหาเหยื่อแล้วก็สิมาเมืองมายามหมูนี่น้ำเป็นคลิปหน้าได้ครับผม อู้หลังที่ติดกบใหญ่ถืออีกแล้วครับผมพี่น้อง มึง อู้ว่างขันได้นี่ เป็นไงครับ หลังที่ถือกบใหญ่ หมานี่หลีครับผมหลังนี่ โอ้โห กินเร็วครับ เหยื่อใหญ่ไว้ กำลังสิไปหาเหยื่อ หลังหนึ่งเป็นหลักขึ้นเขียง ไปย่างไปเมืองกันพี่น้อง นั่น ถืกอีกแล้วครับผม ถืกอีกแล้ว ว่าอยู่ หลักติงๆ ถืกอีกแล้ว พุ้นน่ะ หลังนั้นก็ถืก เลี้ยงหลังอีกแล้วครับผม โอ้โห อะไรกันครับนี่ สุดยอด โอ้โห สูตรนี้แล้วพี่น้อง สูตรนี้ สูตรนี้เด็ด แล้วเราต้องฟ้าวไปหาเหยื่อ เนี่ย เห็นไหมครับ เลี้ยงหลังเลยครับ ย้ำไปเมื่อกี้เลย เป็นไรครับผม เคยหน่อยเดียว นี่นะ เบิ่ง โอ้โห พี่น้อง นี่ก็มี 10 กว่าครับ 10 กว่าตัว 10 กว่าตัวได้ กลับบ้านก่อนบาดนี้ พอแล้ว ครึ่งโลได้อยู่นี่ สิไปหาอันเบ็ดมาอีก ใส่เพิ่มอีก อาจสิออกมายามก่อนเด้อครับ สักรอบหนึ่ง เหยื่อเฮาก็พอมีอยู่แหละ แต่ว่ามันได้ใส่ฮอดยามมื้อแลงครับ เลยต้องไปหาอีก ไป ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กำลังแรงใจเนี่ย เบิ่ง ถืกอีกแล้ว แม่นบ่ ถืกว่าถืกอีก ถืกอีกครับผม อุ้ย คักแท้ อุ้ย หลุด หลุดครับผม บ่ได้ครับพี่น้อง หลุด เอีย เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กำลังมันเลย กำลังมัน กำลังมัน ติดตามไว้ครับผม เจอกันคลิปต่อไป ครึ่งโลเหรอ